มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิง
คือ TNT Red ครับ สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยม TNT Red ครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
ก็เดี๋ยวนี้เล่น 15,000 นะครับ <coughs> ดู item ก่อนดิ item เหรอ ใช้10กับ20เหมือนเดิมมี2รูปแบบ รูปแบบที่1จะเป็น ผู้บวก3ถึงบวก6บวก5ถึงบวก7 500M 300แล้วก็50อันนี้เป็น100 600แล้วก็1,000อุ้ย อันนี้แหละ15,000แหละมา ไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอเค แต่ผมได้สมุดมาผมก็โอเคนะผมได้สมุดมาสมุดได้มา30เล่มแล้วก็สมุด A 30สมุด B 30ก็โอเคแล้วนะ CP ผมใช้ CP อยู่ช่วงนี้ ไอคอนได้มา3ใบไม่รวมข้างในนะครับไอคอนได้มา3ใบแล้วก็ top 30 BUP ไอการ์ดบวก8แล้วนี่แหละ เอาเราลองวัดเชิงกับมันก่อนมา นี่10ไม่ออก2รอบ ไม่ออกเลยเพชรไม่ออกเลย มาเว้ยเพชร ส่องสว่าง สว่างวาบคาตา <laughs> เราต้องการสีม่วงกับสีฟ้าใช่ไหมโอเค ลองดู อุ้ยแดงกับน้ำเงินมาว่ะน้ำเงินมาเดี๋ยวลองแบบอย่างละ100ก่อนอย่างละ100อันนี้อีก 100M นี่ไงเหลืองเหลืองป่าวะที่เราต้องการ อ๋อต้องการม่วง <laughs> ม่วงใช้2เพชรเอง เหลืองมาอีกแล้ว เอาไป
A few moments later.
เฮ้ยนี่ชมพูอีกแล้วใช่ไหมโอ้ อุ้ยแต่เงิน M10 มันออกดูดีอยู่นะเพราะผมไปกด20แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้ครบละชมพูครบละฟ้ามาอีกแล้ว UP กูล้นตัวแน่ๆ เราต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว มันแหลกๆวะ เฮ้ย เฮ้ย แดงมา2เฮ้ยม่วงมันนิ่งเกินไปแล้วนะฮะ เหลืองมาอีก1เหลืองกูได้เยอะเหลือเกิน 1000M มาอีก แดงมาอีก โอ้ my god 15,000 กูหมดไปแล้ว 4,000 ม่วงกูยังไม่มาสักอัน <laughs> วิ ดีใจดีไหมเนี่ยน้ำเงินมาอีกแล้ว <laughs> ม่วงกูยังไม่มาสักอันเลย ไปที่2มาแล้ว นี่เราลุ้นโดอ้วน MC บวก7ได้เลยนะนี่ โอ้โหให้กูทุกสี ยกเว้นสีม่วง <laughs> ว่า GM น่าจะลืม Infinity Stone สีม่วงแล้วแหละ เฮ้ย โอ้โหสีชมพูอีกแล้ว <laughs> มันร้อนเลยว่ะ สีเขียวเราพอสีเขียวเราพอนี่ว่ะทดร้อยมาแล้ว อุ้ยบวก7มาอีกแล้วบวก7มาเยอะผมว่าก็โอเคอยู่ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวลอง100บ้างดิ ตะกี้ 2,000 กูไม่ได้ม่วงมาสักอันเลย อุ้ย อะไรวะมันคืออะไร <laughs> โอ้ ม่วงไม่ออกมา <laughs> เดี๋ยวซื้อ ผมว่าไอ GM มันเอาม่วงออกไปละชัวร์ๆกูไม่ได้ม่วงเลย ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นผมว่า GM มัน จะจับทางเราละ 1,000M สีแดงมาอีกแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เชี่ย นี่คือดีดนิ้วนี่คือหายหมด ลู่ไอคอน107เพิ่งมึงใบเดียวเลยนะ 15,000 กู <laughs> กูจะบ้า เรามีอยู่ประมาณ 127,000M นะครับ 127,000M นะเดี๋ยวดูว่า 15,000 กับเงิน M เอาแค่เงิน M เฉยๆนะยังไม่รวมพวกการ์ดอะไรนะ127นะเพื่อนจำด้วย
A few moments later.
เท่าไหร่วะนี่151ลบ127ได้เท่าไหร่วะ 24,000M โอ้โหก็ไม่เยอะนะถ้าพูดถึงจริงๆคือไม่เยอะเลยนะแบบไม่ได้ดูเยอะเลยอะ เฮ้ยผมไปเข้าห้องน้ำก่อนผมไม่ไหวละ
A few moments later.
เติมแพ็คเงินอันนี้จะเติม คือยังไงครับเติมแพ็คเงินนี้จะเติม500หมายถึงยังไงเอ่ย อ๋อ หมายถึงว่าคือจะเติม500แล้วก็แบบมาซื้อแพ็คเงินน่ะเหรอที่มันได้ตอเลสถูกไหม ขอเทพป้าบวก5หน่อย โอ้เบอร์แม่งก็ไม่ใช่ละ ใครนี่ ไอ้บาซิลซอกกี้ป่ะนี่อ๋อลูคัสพิเชกว่ะ ลูก 7,000M เลยเหรอขายออกไหมนี่บวก5นี่ เอาอยู่นะนี่ ทำฟูลริเวอร์จะซื้อมิลเนอร์คน โอ้ ทันยัง แมวไม่ข่วนเก้าอี้หรอไม่ข่วนนะแมวผมไม่ได้ข่วนนะมันมีที่ฝนเล็บของมันเหรอมั้ง โอ้ใครอีกวะนี่ ยิงใครนี่ อาบูบากา เอาไป ตอนมีเอ็มไม่มีคนขายสนใจเฟอร์ดินานด์ไหมครับเฟอร์ดินานด์ไอคอนบวก5รับไปเลี้ยงต่อไหม โอ้โห มหาเทพกูมาอีกแล้ว ปวดกระบาลเลยปะ ได้มาบ้างยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยวะ นี่จะมหาเทพ เป็นใครอีกวะเนี่ย ชาบี้มาติเนสอ่ะ ไม่อยู่ เหลืออะไรอีกวะโอเคเหลือ top 30มา เอามาขึ้น6เลยอ่ะได้ เดี๋ยวต้องลอง อ๋อ แต่มันสองเท้าอยู่ผมว่าแต่ว่าคือ stat มันอะสำหรับผมอะ stat มันไม่ค่อยน่าเล่นหรอกแต่คือแบบ แป๊กเป็น <laughs> เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นตัวแรของเกมอะคือมันไม่เคยมีมาเลยครับ แม่งเลยน่าเล่นอยู่ มันน่าเล่นตรงนี้แหละ <laughs> มา สอบถามนะครับทำไมราคาตำนานถึงขึ้นเยอะจัง น่าจะเอาไปเป็นอะไรกันซะเยอะอะผมว่านะ โหใครวะเนี่ย อู้ อู้ 10,000 M เลยเหรอ โห ลู่ แล้วแต่คนชอบครับ ผมเอา stat เป็นหลักแล้วกันเนาะ โอเค นี่แหละเอา stat เป็นหลักแล้วกัน นาซาวเฮดบวก5ไหวครับไหว
A few moments later.
ID พี่ครับ ID พี่คือ ID เนี่ยเป็น ID ของพี่ต้นครับพี่ต้นเติมมาให้เปิดนะก็คือผมใช้ ID นี้แข่งแหละ ต้องขอบคุณพี่ต้นด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ไม่รู้ว่าดูอยู่หรือเปล่านะ ขอบคุณเจมส์ด้วยครับดาวมาอีก10 ดวงขอบคุณมากครับ ขอปาร์กี้ซองหน่อยดิ โอ้ปาร์คอะไรอย่างเงี้ย เอาอีกแล้วเหรอเฟอร์นันดินโญ่อีกแล้วเหรอ อ๋อ เข้ามาทำไมเนี่ย กุลิต7 7ถ้ากุลิตบวก7ไอพวกตัวราคาบักนะผม ไป แวนเนอร์อ่ะ ก็ถ้าโอ้โห ถ้าเรียกความมั่นใจกลับมาได้ก็โอ้โห ใครมันบอก COC ตะกี้อะ ใครนะ เฟิร์สเปล่าวะ เฟิร์ส เองวะเนี่ย จะร้องไห้วะ ผมอาจจะได้เน็ตเวท MC บวก8ก็ได้นะ เหมือนฉายภาพเดิม <laughs> กัมมาล่า <laughs> หูฉันรั่ว มา ไอคอนผมขอรวมกันสัก6 ใบก็ขอเกิน 60,000 M เหอะเอ๊ะ6 ใบอ่ะขอเกิน 60,000 เถอะคาแรคเตอร์พาวเลอร์เจอร์โอ้ โชว์ไปให้ดู <laughs> ผมต้องทำยังไงวะถึงผมจะเปิดได้ดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างเนี่ยฮะ ทางต้าดอเด็กเหรอ เบอร์9เหรอ9หรือ9ใช่ไหม รองเท้าขาวเหรอพี่ โอเค ขวาล่างอ่ะ คนตัดคลิปกู มา ไปแม่งเลย ลุย เยลโล่อ่ะ หมื่นเองโอเคโอเคอยู่โอเค โอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ หรือว่าใช้ได้เหรอเต่ามันใช้ได้เหรอ ลือ จุ๊บได้จอร์ดเบสอ่ะ110อ่ะนะจอร์ดเบสราคาเท่าไหร่อ่ะ สระเออ่ะเต่ามันมั่วเนี่ยเต่า เอา 10K เลยเหรอ เล่นทีเผลอ <laughs> สับทีเผลอ มีใครนี่ ตู้เคอร์เหรอไม่ใช่ละ ถือว่าเต่ามันใช้ได้วะ <laughs> เต่ามันใช้ได้วะ <laughs> เชี่ย ดีวิด้าบิดิต <laughs> โอ้โห คุ้มละ ไง ดีวิด้าบิดิต <laughs> เต่า พี่จะเชื่อเองละ <laughs> เองบอกพี่มาสิ คุ้มแล้ววันนี้เราคุ้มแล้วครับ 15,000 คุ้มแล้วเราได้ตัวนี้มา รวมกับทุกอย่างที่เราได้มาคุ้มแล้ว ใครว่าคุ้มไม่คุ้มอะไรไม่รู้ผมว่าคุ้มแล้ว <laughs> กูพอใจ พักไป110ก่อน ใช่เหรอ เฮ้ยมันต้องเรียงการ์ดดิมันต้องเรียงการ์ดดิเอา107ก่อนดิ ไม่โทรนะ107อ่ะมันต้องเรียงการ์ดดิเอา107แล้วค่อย110ดิ เรา ไม่โทรใช่ไหม ไม่โทรหรือเปล่าเอางี้ น้องเต่าของพี่ <laughs> อ้าว แบงค์ใส่กูเฉยเลย เต่ากู <laughs> ไม่โทรโอเค ไป รองเท้าสั้น โลลงบอง เท่าไหร่วะ 15,000เฮ้ยแม่งหมื่นหมดเลยเว้ยเฮ้ยเต่ามันใช้ได้วะเฮ้ย แต่เองเกาะกองหลังมากไปหน่อยนะ3ใบที่เองให้พี่มันนี่คือกองหลังหมดเลยนะ <laughs> เราเปิดมาได้ทั้งหมดนี่ 30,000 50,000 60,000 60,000 M 60,000 อันนี้บวกอีกเท่าไหร่วะ ตอนแรกมี127เราก็เป็น33 60,000 70,000 80,000 90,000 ประมาณแสน M แล้วครับตอนนี้เลยแล้วด้วยตอนนี้แสนกว่า M ละ เลยแล้วเพราะว่าเรามีบวก8เลยอีกนะ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ไหนขอดู110ผมขอดู110หน่อยนะ110นี่คือเป็นยังไงบ้างวะ
A few moments later.
110 110นี่ตำแหน่งผมคาร์ลอสอะไรพูดดีมันดีๆเอาตรงไหนกดตรงไหน ฮะ110อะ อ๋อ 30,000 M ไม่เอาตรงกลางบนสุดอะกลางสุดอะ ยังไงวะ คันโตน่าไปใช่ไหมพี่นี่นะอย่างนี้ฮะ กลางบนสุดเงี้ย ใช่ไหม ฝรั่งเศสมาคือผมดีใจละ เหลือแค่ว่าจะเป็นอะไร ซีดานนู่นนี่นั่นได้หมดเลย ผมขอแบบตัวใหม่ๆเถอะลองลงลีเนาะ ทำไมคาร์ลอสมันเต็มเลยวะ <laughs> เฮ้ย ไปตัวอื่นบ้างก็ได้ <laughs> อย่าคาร์ลอส 3มันต้องนับถึง9เลย1 2เขาบอกว่าเลข9แล้วมงคลเนี่ย3 <laughs> คันโตน่าสาธุครับผมคันโตน่า4 5 6เล็งก่อนเล็ง7แล้วก็8 8ครึ่ง <laughs> แล้วก็8หน่อย <laughs> แล้วก็ <laughs> เกือบ9 <laughs> เอาป้ายดำไปเลย What? <laughs> แล้วก็ 9 ภูมิใจ อ๋อ <laughs> เหมือนได้ดวงตาเห็นธรรม <laughs> ตะกี้ใครพูดนะ ตะกี้ใครพูดนะว่าพี่ได้ยาชินคาเลยตะกี้ใคร <laughs> เบอร์หนึ่ง คิดในแง่ดี เป็นนักเตะตัวเดียวที่ใส่หมวกนะ ถูกไหม <laughs> ถูกไหม นี่คือผมดวงดีแล้วนะ เป็นนักเตะตัวเดียวที่ใส่หมวกนะครับผม <laughs>
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.